สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผม Koonjung Tv เช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยจะมาทำการ รีวิวนะครับ เป็นตัวของ เอส บี ศูนย์ สาม สองนั่นเอง อ่าชุดนี้นะครับก็จะมี Magic แน่นอนหน้ากล่องไม่มี Star แน่นอนนะครับรับประกันแล้วเชื่อผม ไม่มีผมตบเลยนะครับตบผมได้เลยนะครับไม่มีเนาะ เออ อ่ะโอเคครับ แกะยากแกะจริงๆแกะยากแกะจริงๆเฮ้ย มาสิ เออออกมาแล้ว อ่ะโอเคครับ ซีลเหมือนเดิมอันนี้ง่ายๆเลยนะครับชุดขีดหนึ่งนี่โอ้โหไปดูกันเลยนะครับโคตรลำบาก ติดอะไรก็ไม่รู้ หลังกล่องเหมือนเดิม หลุดกระซีไหมไม่นะครับโอเคเข้า <laughs> ใบแรกครับก็จะเป็น Magic Singer Sync นะครับเป็น Magic สายอัศวินเวทมนต์เนาะมือสายใหม่เนาะใช่ไหมใช่แหละ Examinate นะครับสายเผ่ามังกรเทพ มังกรยุทธทำนายคูเป้ครับ เมใจแคทนะไม่ใช่ Magic แต่เป็นเมใจนะครับ Flame of Memories นะครับ เทรุอะไรเทรุค่าเรใช่ไหม อ่านผิดไม่รู้ Queen ลารันจาสตาฟนะครับ มังกรนาราปกครองเฟลลอน มังกรเทพมนตาบัวไฮ Magic Guitarist นะครับฮีซุย Magic เบสเบส เบซิสใช่ไหม อาซากิเออ Droplet of Temptation นะครับ สายนี้ก็เหมือนจะเป็นสายนักดนตรีป่ะประมาณนี้เนาะ มังกรดาราปกครองอะไรเด็กเตอร์อัลบัส มังกรเทพมนตาโกส จัมเทสตานะครับ อาบราอะไรคารา อาบราคาดาบ้านะครับเป็น ขัดเวทของ Magic เทสลาไลฟิลนะครับ Magic Violinist นะครับเกรย์ Magic Keyboardist ชิออน ใช่ละ เมใจเบิร์ดนะไม่ใช่ Magic แต่เป็นเมใจอีกแล้ว Magic Drummer เบียคูเรนนะไม่ใช่เบียคูรันแต่เป็นเบียคูเรนเบียคูรัน เรื่องคุณ Magic อะไร Manipulator ใช่ไหมมันคืออะไรเครื่องอะไรวะ ไม่รู้ครับไนท์ชื่อไนท์ เมใจด็อกนะครับโอ้ยร่วงเมนี่เมนี่ เป็นอะไร Flame Quartet นะครับ Revolution Revolution Sun เลย Revolution of Red นะครับ ปีกแห่งการปฏิวัติ อะไร Deep Base Singularity Magic Guitar Kinari นะครับ วันหยุดของซูบารุนะครับวันหยุด สบายๆชิวๆไม่โฟกัสด้วยไม่รู้เมื่อกี้อ่าน skill ได้หรือเปล่านะครับเพิ่งเห็น <laughs> โฟกัสอยู่กระบวนทัพทรงกลมฟ้า อาสเทลจิออน ซับอาอีกแล้ว โฟกัสยัง โอเค Advantage นะครับ การทัวร์เบสเบลดเมดเบลดเมดไม่รู้ God Magic First Sign นะครับ God Magic Deck Sen เออ ไม้กวาดมังกรเทพกาบรูม นี่ชิ้นงานโรบันเชอร์เนาะขอไม่นี่แล้วกันเนาะ เพราะว่ามันก็ชิ้นงานโรบันเชอร์ปกติของ Magic เนาะ มังกรเจ็ดเจ้าทำนายสวรรค์คอสฟาเนสอาร์โทโลเกีย มังกรยุทธทำนาย ซาลทาริออนนะครับ โอ้ย สอนทำนายสวรรค์คาลอัลนาซุสนะครับ จดหมายวิทยาศาสตร์ทำนายเปลี่ยนรูป ใบสุดท้ายก็จะเป็น V equation นะครับหมดละ โอเค เดี๋ยวเราซื้อมาสี่บล็อก นะครับพอมาเลย เบิกเลยแล้วกัน ทั้งหมดสี่ใบครบแล้วนะครับมาดูกันที่ใบแรก จะเป็นตัวอะไร โอ้ย บี อาร์ เลยนะครับ มันปิดไม่ได้จริงปิดไม่อยู่ครับมันสีทองครับ ก็เป็น บี อาร์ เนาะ แต่เป็น เหลี่ยมๆนี้หรอ ผมว่านะเอ่ออะไรวะช่างมันเถอะมาเปิดไปเลย โอ้ไปอากิโตะนะครับแต่อากิโตะมันสลับบล็อกกันเนาะ เพื่อ <laughs> คือเปิดบล็อกนู้นเพื่อให้ได้การ์ดสุ่มหลังกล่องชุดนี้ เปิดชุดนี้เพื่อให้ได้การ์ดสุ่มหลังกล่องชุดนู้นนะครับประมาณนี้แล้วกัน เนาะใบที่สองครับ เป็นอะไรเอ่ย ส่วนสองเป็นอะไรอ่ะเป็น คอสแอสโทโลเกีย นะครับ ก็ก็โอเคครับใช่ อะไรวะ <laughs> งง เดี๋ยวนี้ชื่อสตาร์เนาะใช่ไหมใช่ ช่างมาเถอะเออผมไม่เข้าใจเหมือนกัน อันนี้อ๋อเกิร์การ์ดส่วนประกอบมันใช้ด้วยกันเนาะเพราะว่าอันนี้ผมก็ได้มาใช้แล้วก็เป็นแอสโทโลเกียเนาะ ครับไปที่สี่ เป็นอะไรเอ่ย เป็นเหลี่ยมๆนี้ หลังหลังขาว เป็นไรอ่ะ โอ้ จอมจักรพรรดิเซอร์บิลิออสลอสนะครับ ว้าวใช้หกนะครับโอเค ดูตกใจไหมดูเวอร์ไหมแต่ช่างมันเถอะ โอเคสี่ใบนี้นะครับใบนี้น่าจะขายได้เรียงตามนี้เลยกันเนาะ อ่ะอันนี้คือ ขายไม่ออกขายได้ขายได้ขายได้ ครับนี่ก็ใช้ใช้ แล้วก็ใช้ ดูก่อน ช่างมันเถอะ นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็ลงไป โฆษณานะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ไว้เจอกัน part หน้านะครับ ก็เป็น Double Five BUDDYFIGHT ต่างๆเนาะ แชร์ต่างๆที่ผมมีอ่ะนะครับ ก็จะมาทำลงให้ ใครที่ไม่มีก็ไม่ลงเนาะนะครับ เดี๋ยว พยายามแจ้งมาแล้วกัน โอเคครับ ไว้เจอกัน part หน้า part นี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย